สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมารีวิวเครื่องวัดฝุ่น PM 2.5 ของ Xiaomi smartmi ตัวนี้ให้ดูกันค่ะ ตอนนี้ปอยกำลังพยายามลดน้ำหนักอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็เลยเริ่มออกไปวิ่งจ็อกกิ้งค่ะ ปอยก็เลยซื้อเครื่องวัดฝุ่นอันนี้มานะคะ เผื่อว่าถ้าวันไหนฝุ่นเยอะจะได้ไม่ต้องออกไปวิ่งค่ะ เครื่องนี้ปอยสั่งมาจาก Shopee นะคะ ราคาประมาณ 700 บาทค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ตัวกล่องจะเป็นแบบนี้ค่ะ เปิดดูที่ด้านในนะคะ นี่ค่ะ ตัวเครื่องดูดีสวยมากเลยนะคะ ขนาดเล็กประมาณฝ่ามือนะคะ ตรงนี้จะมีโลโก้ smartmi นะคะ แล้วก็มีที่สำหรับชาร์จค่ะ สำหรับสายชาร์จจะเป็นสายแบบ USB นะคะ หน้าจอจะเป็นแบบนี้ค่ะ วิธีเปิดก็กดปุ่มด้านข้างตรงนี้นะคะ กด1ครั้งก็จะติดขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็วัดออกมาได้ 25 นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีแถบสีเขียวค่ะ แถบจะมีอยู่3สีนะคะ คือสีเขียว สีส้ม แล้วก็สีแดงค่ะ สีเขียวก็คืออากาศดีนะคะ สีส้มก็คือค่อนข้างมีฝุ่นค่ะ แล้วก็สีแดงนี่ก็ค่อนข้างจะอันตรายแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้คือที่แสดงแบตเตอรี่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นส่วนของ sensor วัดฝุ่นนะคะ ที่หน้าจอแสดงอันนี้สามารถแสดงความสว่างได้3ระดับนะคะ กดตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบแสงอ่อน แสงปานกลาง แล้วก็เข้มสุดนะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการจะปิดเครื่องเราก็กดค้างไว้แบบนี้ค่ะ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเปิดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเสียบสายชาร์จให้ดูนะคะ ตัวสายชาร์จอันนี้ไม่มีแถมมาในกล่องนะคะ ก็ใช้สายชาร์จโทรศัพท์ที่มีอยู่นะคะ แบบหัวไมโคร USB ค่ะ นี่ค่ะ เสียบชาร์จตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เวลาชาร์จ ตัวแสดงแบตก็จะกระพริบแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่ด้านในกล่องก็จะมีคู่มือแผ่นเล็กๆค่ะ แต่ว่าเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับการใช้งานของเครื่องวัดฝุ่น PM 2.5 Smartmi ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ แถมดีไซน์เครื่องก็สวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ